งานน่ารักน่ารักส่วนมากแปะจะได้มาจากเพจนี้นะ ก็ ตัวนั้นนี่ มันเป็นที่สุดของการจับเบอร์แล้วอะเจ้าของเพจที่จับเบอร์ด้วยก็น่ารักนะ ถ้ากูเล่นไปเนี่ยอันเนี้ยต้องฮาเลยอันนี้ไฮไลท์เลยต้องใส่ไฮไลท์เลยอันเนี้ย สวัสดี KPC KaPae Channel ของแท้ KPC ต้องเขียนด้วยตัวหนังสือใหญ่นะครับ วันนี้นะฮะก็ยังอยู่กับการที่นำของจากการจับเบอร์มารีวิวให้ดูกันนะฮะวันนี้นะครับของที่แปะจะเอามารีวิวนะได้มาจากการจับเบอร์ที่เพจการ์ตูน toy by N Model นะครับถ้าใครที่ติดตาม Facebook แปะนะแปะเนี่ยเคยได้งานจากเพจเนี้ยมารีวิวให้ดูไปแล้วนะครับเป็นงานหัวใจรอนะตัวนั้นก็น่ารักดีนะครับผมงานน่ารักน่ารักส่วนมากแปะจะได้มาจากเพจนี้นะก็ ถ้าใครที่ติดตาม Facebook แปะก็พอจะรู้นะว่าแปะได้งานใหญ่อลังการจากเพจเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า ยังไม่มีปัญญาขนขึ้นมานะถ้าขนขึ้นมาได้เนี่ยจะเอามา review ให้ดูกันบอกเลยว่าตัวนั้นนี่ มันเป็นที่สุดของการจับเบอร์แล้วอ่ะคือมันเป็นอะไรที่อลังการมากๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสขนขึ้นมาได้จะเอามา review ให้ดูกันนะครับผมส่วนวันนี้จะเป็นตัวไหนปะไปดูกล่องกับแปะก่อนเลยครับ นี่นะครับงานที่แปะจะรีวิววันนี้จะเป็นงานตัวนี้นี่เป็นงานของ Kawaii Studio นะชื่อค่ายก็บอกแล้วว่าน่ารักนะครับผมเจ้าของเพจที่จับเบอร์ด้วยก็น่ารักนะสมกันดีทีนี้แปะเริ่มรู้แนวแล้วงานน่ารักน่ารักเนี่ยกูไปจับกับเพจนี้ดีกว่านะจับเพจอื่นไม่เคยได้เลยกล่องมันก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่หนักพอจะยกคนเดียวไหวขึ้นมา5ชั้นนะก็เลยชิงยกขึ้นมาก่อนนะครับอันอื่นยังยกไม่ไหวก็วางข้างล่างไปก่อนเนาะกล่องมันสีสวยดีนะสีออกส้มๆนะครับแล้วก็หน้าปกกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวหมีนะเขียน Kawaii Studio นะครับนี่ตัวโมเดลเป็นแบบนี้เลยนะเป็นหมีอย่างนี้เลยน่ารักดีมากๆเลยแปลว่าไอหมีตัวนี้มันจะหลับอยู่ในกล่องนี้นะครับผมเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะแล้วประกอบยังไงเสร็จแล้วก็ไปรีวิวกับ KaPae Channel กันเลยครับผมไปครับ เปิดท้ายนะครับ เรียบร้อย คือนักสะสมที่ถูกต้องนะ ความหน้าแล้วเอาลงเหอะอย่าใช้วิธีบ้าพลังแบบกูเลย สวยงาม มาตัวเดียวไม่มีฐานหน่อย มีชั้นล่างด้วยนี่หว่า และแล้วก็ได้หมีมาครอบครองเอาจริงๆตัวนี้แปะบอกเลยแปะตามมานานมากนะ มาดูด้านล่างกันก่อน โอ้โห นี่ มีชิ้นส่วนคริสตัลให้ด้วยน่ารักมากนะฮะ น่ารักมากๆเลยตัวนี้ คริสตัลหมีอันนี้ก็ อ๋อนี่อันนี้เขาให้อันนี้มาด้วย นี่ดูแล้วน่าจะเป็น ต้มหูถ้ากูเล่นไปเนี่ยอันเนี้ยต้องฮาเลยอันนี้ไฮไลท์เลยต้องใส่ไฮไลท์เลยอันเนี้ย โอ้โห คือมีคนไม่กี่คนหรอกกล้าเล่นมุกเนี้ย กูเป็นหนึ่งในนั้น เดี๋ยวไปดูว่าเขาใช้วางไงนะฮะ จริงๆอ่ะเขินเหมือนกันนะเขิน แต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่ คือไม่เคยได้หมี scale นี้มาก่อนอ่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรเอ้ยเดี๋ยว ว่าจะหล่นไปกระแทกแตกอีกแล้วกูอ่ะ นี่หนักไหมไม่รู้อ่ะแต่ยกมือเดียวให้ดูอ่ะ บ้าพลังไปไหนกู sorry นี่เขียน sorry sorry นะฮะคือหมีเสียใจว่างั้นเถอะเป็นตัวหมีเสียใจนะครับ Kawaii Studio นะครับเบอร์248ใน300นะ คือขนาดของมันน่ะ เราสามารถเล่นในนี้ได้เลยอ่ะ เล่นกล้ามหลังได้นะฮะ เท่ๆเลยเทรนเนอร์ชอบแน่คลิปนี้กูนะวิธีประกอบคงไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวไปประกอบพร้อมแปะเลยดีกว่านะ ไปครับ เปโปะนะฮะมันมีงาน scale แบบนี้ออกมาเยอะเหมือนกันนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์เปโปะนะหนึ่งในซีรีส์เปโปะคือมันจะมีงานปิกาจูที่ crossover กับเปโปะแบบนี้เลยนะเป็นปิกาจูหงอยก็มีปิกาจูกังฟูแบบนี้ก็มีนะแต่ได้มาตัวหนึ่งแต่ว่ากองไว้แล้วก็หาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยว ขอเวลาไปค้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามาแกะรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยมันเรียกกันติดปากเลยนะในวงการงานปั้นเนี่ยว่าหมีหงอยคือพอได้จับเนี่ยแปะถึงรู้ว่ามันไม่ใช่หมีหงอยหรอกมันคือหมีสำนึกผิดหมีขอโทษดูจากฐานเนี่ยที่มันเขียนเนี่ยนะฮะ sorry เนี่ยคือมันคือหมีที่สำนึกผิดแล้วหมีขอโทษนะฮะเป็นงานดีไซน์ง่ายๆเลยยืนนิ่งๆยืนสำนึกผิดทำหน้าเศร้าๆหน่อยนะครับก็ เอามาดูดเงินในบัญชีนักสะสมออกไปได้อย่างสบายๆนะครับมีแทรกลูกเล่นตรงฐานมานิดนึงคือเนี่ยที่ฐานจะมีห่วงยางแต่ที่ตรงนี้จะมีห่วงใยนะฮะวิดวิวตัวนี้ถ้าเกิดจะให้แปะให้คะแนนดีไซน์นะแปะให้ไป8 เต็ม 10 เพราะว่ามันเป็นงานเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นในซีรีส์นะพอมาถึงเรื่องหน้าตานะครับเปโปะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีความน่ารักในตัวมันเองอยู่แล้วนะพอออกมาทำงานแบบนี้เนี่ยมันก็เพิ่มความน่ารักในตัวมันเองขึ้นไปอีกนะครับผมและยิ่งพอมันมาทำแบบหน้าตาสำนึกผิดหน้าขอโทษเดี๋ยวพอมาเจอหน้าอย่างนี้อุ้ยใครจะไปโกรธลงเนี่ยหน้ามันออกมาว่ามันสำนึกผิดจริงๆอ่ะนะถ้าเกิดใครงอนกับแฟนโกรธกับแฟนเอาตัวเนี้ยไปง้อนะถ้าแฟนไม่คืนดีนะก็ง้อต่อไป <laughs> แต่ช่วยได้แค่นี้แหละคะแนนหน้าตา 8.5 เต็ม 10 เอาไปเลยนะครับตัวนี้เรื่องท่า pose มันก็คือ ท่า pose สำนึกผิดอ่ะยืนตัวตรงก้มหัวลงนิดนึงถ้ามันพูดเนี่ยมันก็คงบอกว่าผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วไม่ต้องมีท่าอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนตรงนี้ก็เอากลางๆไปแล้วกันนะ 8 ให้ 8 ไปคะแนนกลางๆนะครับมาถึงเรื่อง detail เนี่ยมาไล่จากตรงฐานก่อนนะทำสวยดีให้รายละเอียด detail เนี่ยตัวตรงเนี้ยพวกไม่ว่าจะเป็นการลงสีฐานการทำฐานด้านข้างตัว sorry ตรงนี้หรือว่าค่าหัว500นะครับมันทำให้ฐานเรียบๆดูหรูมีราคาขึ้นมาได้นะฮะแล้วพอขึ้นมาด้านตัวพอเห็นชุดปุ๊บตอนแรกคิดว่าโอ้โหมันเสื้ออย่างกับเปลือกส้มเหมือนเปียบเลยอ่ะเหมือนพวกแบบส้มนำเข้าอ่ะสีเดียวกันเลยเป็นการลงสีที่ถ้าเกิดเอาไปตั้งบนตู้มันจะทำให้แบบตู้ที่เราดูครึมๆทึมๆเนี่ยมันดูน่ารักขึ้นมันดูแบบมีความสวยงามสดชื่นชุ่มชื้นขึ้นนะฮะสีมันสวยดีอะแต่ชอบสีนี้นะแล้วก็สัญลักษณ์ลอเนี่ยเนียนกริบไม่มีการลงสีแตกออกนอกเส้นเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะสัญลักษณ์สวยดีเป็นงาน custom ที่ลงสีสวยใช้ได้นะครับต่างจาก custom บางตัวที่ไม่มีการ QC สีออกมาสีเลอะขอบอะไรพวกนี้มีให้เห็นกันเยอะไปแล้วก็จุดเด่นตัวนี้อยู่ที่ตูดบอกเลยว่าตูดแน่นมากนะตูดเป็นแบบน่ารักดีนะฮะตัวนี้เพราะฉะนั้นคะแนน detail ตัวนี้เนี่ยแปะไม่ห่วงนะเอาไป9เต็ม10เลยนะครับคะแนน detail เมื่อเอาคะแนนทุกอย่างมารวมกันนะคะแนนตัวนี้คะแนนเปโปหมีหงอยมีสำนึกผิดตัวนี้นะฮะได้คะแนนจาก KaPae Channel ไปทั้งหมดนะ8เต็ม10ครับผมเอาคะแนนไป8เต็ม10นะคือตัวนี้แปะจะเล่าให้ฟังว่าแปะเนี่ยพยายามตามอยู่หลายครั้งนะไม่ว่าเพจไหนจะเอามาเปิดเบอร์หวยเปิดเบอร์บิงโกเนี่ยแปะก็ไปหยอดไว้เบอร์2เบอร์นะแม่งก็ไม่เคยได้สุดท้ายมาได้กับเพจนี้นี่แหละนะครับผมตอนแรกกะว่ารีวิวเสร็จจะเอาไปเปิดเบอร์กับเพจตัวเองเนี่ยเพจ KaPae Channel เนี่ยแต่ก็ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่าไม่รู้จะมีคนสนใจหรือเปล่าเพราะว่าเพจแปะเนี่ยค่อนข้างเต็มช้านะฮะก็ถ้าสนใจตัวนี้อยากจะเล่นเบอร์ตัวนี้นะพิมพ์บวกมาพิมพ์บวกพิมพ์คอมเมนต์มาเดี๋ยวถ้าดูกระแสแล้วมันโอเคเนี่ยแปะจะเปิดเบอร์ให้จับจองกันนะตัวนี้ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ KaPae Channel ด้วยนะครับเป็นเพจที่มีทั้งเบอร์หวยเบอร์บิงโกนะแล้วก็มีงาน pre-order ด้วยนะครับผมมีไลน์กลุ่มด้วยนะฮะเข้ามาพูดคุยเข้ามาโชว์ของกันได้นะครับมีมิตรภาพดีๆอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับงานปั้นงานโมเดลกันได้นะฮะแต่ไม่มีเวลาตอบก็มีสมาชิกในกลุ่มมาช่วยกันตอบนะครับผมวันนี้รีวิวเปโปจาก Kawaii Studio นะฮะก็เอาไว้เท่านี้ละกันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ อีกนิดนึงนะครับจริงๆเนี่ยปิดคลิปไปแล้วนะตัวเนี้ย ป้าย run number ทำออกมาบอกเลยว่าโคตรสวยอ่ะเป็นคริสตัลแบบเนี้ยเป็นคริสตัลเขียนแบบตัวแบบลอยๆเลยอ่ะที่แบบ อธิบายไม่ถูกกับเป็นคริสตัลลอยตัวนะฮะเป็นหมีเปโปนะแล้วก็เขียน Kawaii Studio แล้วก็ตัว run number อยู่ตรงนี้นี่ 284 ใน 300 ป้าย run number สวยมากๆนะฮะ จากเดิมทีคะแนนดีไซน์ให้ไปเท่าไหร่อ่ะ8ใช่ไหมเอา ดีไซน์ run number บวกเข้าไปอีกดีกว่านะฮะ จากได้ 8 เต็ม 10 นะ ตอนนี้แปะให้คะแนนตัวหมีตัวนี้เนี่ย 8.5 ไปเลย 8.5 เต็ม 10 เอาไปอีกจุด5ในฐานะที่ให้ป้าย run number มาอย่างโคตรสวยนะ ไม่รู้ว่าตัวอื่นมันป้าย run number เป็นแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปตามหา Kawaii Studio มาดูกันอีกดีกว่าว่าตัวป้าย run number มันสวยอย่างนี้หรือเปล่านะครับ